สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้น DELTA กลับตัวขึ้นจริงหรือเด้งเพื่อลงต่อนะครับ ก็ตัวนี้ใครมีหุ้น DELTA บ้างครับ มีไหม ถ้าคนมีก็ยินดีด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าคนยังไม่มีจะเอาไงดีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกราฟกันนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมจะพาอ่านกราฟจากที่ผมอ่านได้นะ แล้วก็เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆนักลงทุนละกันนะครับ เออนะ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ DELTA นะ ถ้าอ้างอิงนะครับ อ้างอิงใน time frame day เนี่ย เขายืนเหนือแล้วนะ ยืนเหนือ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า แล้วนะครับ นั่นหมายความว่าอะไร ถ้ายืนเหนือก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นไง ถูกไหม เป็นแนวโน้มขาขึ้นไงนะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะบอก เฮ้ย มันยัง ยัง sideway อยู่หรือเปล่า นะครับ ยัง sideway อยู่หรือเปล่า sideway แบบนี้ ถูกไหม มันก็มองได้นะครับ แต่ประเด็นคือมันเป็นสัญญาณหนึ่งเขียวละ เออ หนึ่งเขียวมาแล้วพี่น้อง ฮะ หนึ่งเขียวมาแล้วนะครับ ถ้ามาอีกหนึ่งเขียวนี่ เป็นยังไง ทำไฮด้วยนะครับ ถ้าหนึ่งเขียวทำไฮนี่เป็นสัญญาณการกลับตัวนะครับ เป็นสัญญาณการกลับตัวนะ น่าสนใจนะครับ นั่นหมายความว่าถ้า DELTA วันจันทร์ที่จะถึงนี้เปิดมาปึ้ง ราคามากกว่า สี่ร้อยสิบ บาท เป็นสัญญาณการกลับตัว จากไฮเคนอาชินะครับ จากการซื้อโดยใช้แท่งราคาไฮเคนอาชินะครับ เนาะก็ remark ไว้ละกัน ถ้าเกิน สี่ร้อยสิบ บาท เป็นสัญญาณการกลับตัวนะครับ โอเค แต่ก่อนอื่นเราก็มาดูว่า DELTA เนี่ยให้มันลงจบอะไรเรียบร้อยหรือยังนะครับ ก็มาดูก่อนนะครับ โอ้ ซึ่งตัวนี้นะครับ เห็นไหม ถ้ากราฟเป็นแบบนี้เนี่ย ถ้ากราฟหุ้นนะครับ เราจะต้องเปลี่ยนเป็น log นะ log scale นะครับ log scale เห็นไหม ถ้าไม่เปลี่ยนเป็น log scale นี่กราฟมันจะเป็นแบบ แบบ abnormal อ่ะ ถ้า ถ้าเปลี่ยนเป็น log scale ปุ๊บเนี่ย มันจะโอเคนะ สัดส่วนมันจะได้นะ นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวกเซ็ตห้าสิบทองคำคริปโตพวกเนี้ย ให้มันเป็น linear ไปเลยนะครับ อืม เพราะสเกลมันขึ้นแบบเท่ากัน แต่นี่ต้องเป็นล็อกนะครับ ราคาเนาะ เพราะว่ามันมีแต่ละช่วงราคาก็ มันก็จะ การขึ้นของแต่ละช่องมันก็ไม่เท่ากันนะครับ โอเค แล้วก็มาดูที่ time frame มันก่อนนะ แล้วก็ตีแนวรับแนวต้านของเขาเข้าไปนะครับ ตัว ของ Delta อืม อืม แนวรับแนวต้าน อืม มาดู time frame week ถ้าเราตีโอเคมันก็จะเห็นนะครับ Day ตึง โอเค Day ก็อันนี้ ลบออกให้มันตรงกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้มาอีกหนึ่งแท่งตึง แล้วเราก็ back ไปที่ time frame มันนะครับ ถ้าเราตีโอเคเนี่ย เส้นมันจะอยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ ก็มันจะอยู่ที่ แปดถึงสิบ เส้นนะ ถ้าตีแนวรับแนวต้านโอเคใน time frame มันนะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเค เราก็มาดู อ่ะ ตัวนี้นะครับ ถ้าอ้างอิงนะ ถ้าอ้างอิงนะครับ จาก จาก เส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า อันเนี้ยคือมันลงจบละ ถูกไหม มันลงจบแล้วเพราะว่า มันเปลี่ยนขึ้นเป็นขาขึ้น เนี่ย ตัด จากอยู่สูงสุดเนี่ย เห็นไหม มันก็จะเห็นเป็นรอบ เห็นไหมครับ เห็นเป็นรอบของเขา เห็นไหม เป็นรอบ แบบนี้นะครับ เห็นเป็นรอบไหม แสดงว่าอันเนี้ยมันยังขึ้นไม่จบ ถูกปะ มันยังขึ้นไม่จบ เพราะว่ามันยังไม่ได้ตัดลงต่ำกว่า อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้น นั่นหมายความว่า รอบนี้ยังขึ้นไม่จบ นะครับ ยังขึ้นไม่จบ นั่นหมายความว่าอะไร เขาแค่ ย่อ ถูกปะ เขาแค่ย่อ ถ้าจะ confirm ว่าจบก็คือเขาต้องตัดลงต่ำกว่า อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า แบบนี้ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า มันก็ขึ้นไปแบบนี้ เนี่ย ตัดลงมาต่ำกว่าเนี่ย คือจบรอบละ แบบเนี้ย จบรอบขาขึ้น แต่นี่คือ ยังไม่จบนะครับ แต่นี่คือจบรอบขาลงละ ไหมจบรอบขาลง เพราะว่า มันตัดขึ้นไปแล้วนะครับ มันตัดขึ้นไปแล้วนะครับ โอเค คราวนี้มันอาจจะเป็นการย่อ ถูกไหม ไม่ใช่อาจจะ มันเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนั่นเองนะครับ เราก็มาดูว่า เฮ้ย เขาย่อ เป็นยังไงบ้าง เขาย่อเป็นยังไงบ้างนะ เออ นะครับ เขาย่อเป็นยังไงบ้างนะครับ เห็นไหมย่อ ย่อจบหรือยัง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เห็นไหมปึ๊บ ย่อจบหรือยัง แล้วก็วัด Fibo ปึ้ง มาตรงนี้ปึ๊บ หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึงแล้วนะ ถึงแนวที่ควรจะเด้งแล้วนะ นะครับ ถึงแนวที่ควรจะเด้งแล้วนะ หรือเขาลงมาได้สูงสุดถึงตรงนี้ เจ็ดสิบแปดจุดหก ถูกไหม เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ ถ้าคุณจะ play safe ต้องรอดูที่ สองร้อย แต่ประเด็นคือ ประเด็นคือถ้าเรากลับไปดูที่ time frame day เนี่ย เห็นไหม มันเด้งแล้วนะ มันเด้งขึ้นมาแล้วนะ ถูกไหมครับ ประกอบกับ แมค ดี ตัดขึ้นมาแล้ว นี่ตัดขึ้นมาแล้วด้วยนะครับ นั่นหมายความว่า ถ้ามีอีกเขียวหนึ่งนี่นะ ถ้ามีอีกเขียวหนึ่งนี่นะ เป็นสัญญาณการกลับตัวนะครับ เห็นปะเนี่ยสองเขียวปึ้งกลับตัว สองเขียวปึ้งกลับตัว เห็นไหม สองเขียวปึ้งกลับตัว สองเขียวปึ้งกลับตัว นั่นหมายความว่าอะไร สองเขียวปึ้งนี่กลับตัวแบบนี้เลยนะ ถูกไหมนะครับ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่มันเด้งจบละ เพราะอะไร ซาอยู่ข้างล่างแล้วด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าคนที่มีของวาง stop loss ไว้ตรงนี้ได้เลยนะ นะครับ ตัวนี้ปิดไปละ ถูกไหม คุณวาง stop loss ไว้ที่ สามร้อยสิบ บาท นะครับ แล้วมีแนวต้านอีกตรงไหน ตรงนี้ไง ตรงนี้ นี่ ตรงนี้นะครับ เราก็วัด อ่า เรา เรา estimate ว่า เฮ้ย รอบเนี้ยใน time frame day เนี่ย มันลงจบละ เพราะว่าอะไร คือมันตัดขึ้นมาแล้วไง เรา estimate ว่ามันลงจบแล้วแล้วกัน มันมีสองเส้นนะ คือมันลงมาตรงนี้ก่อน แล้วก็ไปต่อนะครับ แต่ประเด็นคือ เอช เอ เป็นสีเขียวนั่นหมายความว่ามันมีโอกาสขึ้นมากกว่าลงนั่นเองนะครับ เรา estimate ได้เลยว่า โอเค มันลงจบละ เราก็ตีจุดต่ำสุดของอันนี้ แล้วก็ลาก ปึ้ง ปึ้ง นี่ครับ มันจะมีแนวต้านอยู่ที่ตรงนี้ เห็นไหม แนวต้านอยู่ตรงนี้ ต้านแรกก็คือตรงนี้แหละ มันเป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับ ยี่สิบสามจุดหก ถ้าผ่าน ยี่สิบสามจุดหก นี่ไง สามสิบแปดจุดสอง นี่ซึ่งเป็นแนวต้านพอดีเป๊ะ นะครับ แนวต้านพอดีเป๊ะ แล้วถ้าผ่านไปได้นี่ไง แนวตรงนี้ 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 หกร้อยยี่สิบสอง และเด้งขึ้นมาได้สูงสุดคือแนว แนวนี้ เออ นะครับ คำถามคือถ้าซื้อจากตรงนี้ขึ้นไปได้กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้ามันไปที่ สาม สามแปดจุดสอง อืม ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เอาไหมล่ะ เอาไหม น่าสนใจ ถูกป่ะ แต่ว่าถ้าขึ้นไปถึง แนว แนว เจ็ดสิบหกจุดแปด คือคุณจะได้ประมาณ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม ก็น่าสนใจนะ น่าสนใจนะครับ อืม ได้อยู่ ได้อยู่นะครับ ซึ่ง มีโอกาสที่เด้ง ไม่ใช่เด้ง มีโอกาสเป็นการกลับตัวนะครับ เพราะว่า วันที่มันยืนเหนือ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นี่ คือเขาจะเปลี่ยนจากแนวโน้มไซด์เวย์ตรงเนี้ย เป็นแนวโน้มขาขึ้นทันทีนะครับ แนวโน้มไซด์เวย์บริเวณนี้ จะเป็นขาขึ้นทันทีนะครับ เพราะว่าเขายืนเหนือ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ไง นะครับ ถ้าเขายืนได้จะเปลี่ยนแนวโน้มเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ จากกราฟนะ สำหรับตัว DELTA นะครับ จุดชี้ขาดนะครับ คือ เขาต้อง ยืน วัน วัน เอ่อ วันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยนะครับ เขาต้องทำไฮเหนือ สี่ร้อยสิบ บาท ถ้าทำไฮเหนือ สี่ร้อยสิบ บาท นั่นเป็นสัญญาณการกลับตัวนะครับ สัญญาณการกลับตัว และคุณก็รอเจอแนวปะทะที่ สี่ร้อยเก้าสิบหก หกร้อยยี่สิบสอง เจ็ดร้อยสิบเก้า และ แปดร้อยสามสิบแปด ตามลำดับ นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ จากกราฟสามารถสรุปได้ว่า DELTA ถ้าวันจันทร์ยืนเหนือ สี่ร้อยสิบ บาทได้ เป็นการกลับตัวเป็นขาขึ้นนะครับ จากขาย่อเป็นขาขึ้นต่อนะครับ ย่อจบแล้ว ย่อจบแล้วมันก็จะไปต่อ ถ้าอ้างอิงจาก time frame มันนะครับ ก็ไปต่อนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าข้อมูลนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ เพื่อเอาไปใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับ วันนี้แจ็ค Money Better สวัสดีครับ